สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของจูนชาแนลนะคะ สวัสดีที่ช่องจูนชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะ ตอนนี้เราอยู่อีกฝั่งด้านหนึ่งนะคะ ของตัวเมืองแอนต์เวิร์ปนะคะ แต่ก่อนเห็นบ่ทางหลังนะ แต่ก่อนจูนจะยืนถ่ายที่ฝั่งโน้นที่พี่น้องที่ได้เบิ่งคลิปเก่าๆที่จูนมานะคะ ที่จูนถ่ายเบิ่ง แต่ตอนนี้จูนมาอีกฝั่งหนึ่ง นั่งรถทรัมก็คือรถรางนะคะพี่น้อง นั่งรถรางลอดใต้อุโมงค์แม่น้ำมานะคะพี่น้องค่ะ ข้ามมาฝั่งพี้ให้พี่น้องเบิ่งนะคะ บัดนี้ก็สิได้ย่างไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ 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 นะคะ พี่น้องค่ะ เขาจะถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งติล่ะพี่น้อง ถ้าเป็นทางบ้านเฮาก็สิเป็นนั่งเรือข้ามลาว ถ้าสิเป็นในกรุงเทพฯก็สิเป็นนั่งเรือข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ไป คือจั่งนั่งจากอีกคลองหนึ่งไปคลองหนึ่งจั่งซี้นะคะพี่น้องค่ะ นั่ง แต่มันเป็นแม่น้ำที่ใหญ่นะคะพี่น้องค่ะ เบิ่งบรรยากาศ อันนี้เรือ เห็นเรือบ่พี่น้อง ดูบรรยากาศนะคะ ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้นะคะ เวลา แต่คนทางพี้สิมีแต่พวกอาหรับ พวกหยังซี้นะคะ พวกอพยพมา มันมาทุกวันเสาร์อาทิตย์ก็สิพากันมาเฮ็ดปิ้งย่างกันจั่งซี้นะคะ แต่บรรยากาศดีนะคะ บรรยากาศดีมากนี่แหละครับพี่น้องคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะพี่น้อง เดินไปเรื่อยๆ ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ มาเด้อ ผู้ใดอยากได้ผัวฝรั่งก็มาเด้อ มาหาเอาเด้อพี่น้องค่ะ มานะคะ พี่น้องค่ะ เห็นบ่ เมืองฝั่งทางพุ้น อันนั้นคือเมืองหลวง อันนั้นคือเมืองหลวงนะคะพี่น้องค่ะ อันนั้นคือเมืองหลวงนะคะ แต่ฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกตำบลหนึ่ง มองง่ายๆซะคือบ้านเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง โอเค เราไปกันเลย เราเดินไปเรื่อยๆนะคะพี่น้องค่ะ โอเคจ้า เบิ่งติล่ะเด็กน้อยนักเรียนบ้านเขาเจ้า สิมีเสื้อแบบจั่งซี้นะคะพี่น้อง นักเรียน <laughs> เบิ่งน้อยๆก็ขี่รถจักรยานนะคะพี่น้อง น่ารัก อันนี้เขากำลังจะข้ามเรือกันนะคะพี่น้องคะ นักเรียนตาแพงตาแพง ย่างต่อแถวกัน ปานมาเล่นลูกเสือบ้านเฮานะครับพี่น้องคะ อันนี้เราจะเดินไปอีกตรงที่หนึ่ง คือบรรยากาศดีแฮงนะคะพี่น้องคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ เบิ่งติล่ะพี่น้อง แข็งแรงบ่แข็งแรง อันนี้อายุ 67 ปีแล้วนะคะ แข็งแรงนะคะ strong man นะคะ เมียอยากไปไสพาเมียไปเบิดนะคะพี่น้องค่ะ This one.
From the Scouts.
นะคะ อันนี้อยู่ข้างแม่น้ำเด้พี่น้องค่ะ ริมแม่น้ำนะคะ บรรยากาศสุดยอดมากเลยค่ะ ถ้าข้อยมาผู้เดียวข้อยก็ถืกผู้ชายฉุดแล้วนี่ เพราะว่าข้อยงาม <laughs> ถ้าจะสิผัวฮักผัวหลงบ่ นะคะ อันนี้เวลาเรือลงนะคะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศฝั่งทางพู้นนะคะ รอบด้วยความสวย ไป เราไปต่อกันเลยจ้า โอเคจ้า เขาเจ้าก็สิพาคนที่เขาเจ้าฮักมานั่งกินลมชมวิวถ่ายรูปอาบดงอาบแดดนะคะ ฝรั่งนะคะ บางคนก็ปั่นรถจักรยานข้ามมานะคะพี่น้อง นี่แหละบรรยากาศพี่น้อง พี่น้องคะ พี่น้องว่าหมากอีหยังนี่ ใบมันคือใบบักเหมาบ้านข่อยแท้ ข่อยอยากเอาไปตำเด้ ผัวข่อยว่ามันกินบ่ได้ มันสุกแล้วเด้นี่พี่น้อง คือต้นบักเหมาเนาะ บักเหมาใหญ่จั่งซี้นะ เหมาตาควายนะคะ พี่น้องอาจจะเหลียวบ่เห็น เบิ่ง เนี่ย คือต้นบักเหมา โอ้ย มันคือหน่วยบักเหมาแท้พี่น้องคะ ผัวข่อยว่าห้ามกิน มึงกินมึงตายโลดว่าซั่น จักละ เห็นหมากอิหยังกูก็อยากเบิดนั่นแหละ นะคะ พี่น้องคะ นะคะ อันนี้ต้นอีหยังนี่ คือต้นบักกอกแท้ อันนี้ก็คือต้นบักกอกหน่วยมันเห็นบ่ โอ้ งงคือกันนะคะ ไปย่างต่อค่ะพี่น้องคะ บรรยากาศ อันนี้เป็นที่จอดเรือนะคะ จอดเรือนะคะ ไป เราจะไปรอขึ้นเรือกันนะคะ เดี๋ยวบนเรือจูนจะถ่ายให้ดูอีกนะคะ อาจจะพูดได้ไม่เสียงดังนะคะ เกรงใจเขานะคะ ที่จอดเรือบางทีละพี่น้อง แต่สิพาย่างไปเบิ่ง มาเด้อพี่น้องขา มา มาหาผัวฝรั่ง โอ้ย ข่อยตด <laughs> เต้าหัว ใครยืนบ่มีคน กะอย่าหามันเด้อ เรื่องตดเป็นเรื่องธรรมชาติ บรรยากาศดีมาก เลิศนะคะ คนเยอะมากนะคะพี่น้องคะตอนนี้เขากำลังเริ่มทยอยปล่อยเรือออกมานะคะ ปล่อยเรือออกมานะคะ เนี่ยค่ะ เรือออกไปหาปงหาปลาซิดบงซิดเบ็ด เวลากลับเข้าเขาก็จะมี อันนั้น signature อีกที่หนึ่งเห็นว่าพี่น้องเดียวไป อาจจะเห็นเหลี่ยมๆนะคะ อันนี้มาอีกฝั่งหนึ่งนะคะเบิ่งที่ละพี่น้องบรรยากาศพี่น้องเขาเจ้ามาอาบแดดอาบหยังนะคะ มากางเต็นท์กางหยังนะคะพากันมานั่งกินลมชมวิวนะคะ พี่น้องคะเรือ อันนั้นเรือขนสินค้านะคะ โอ้ย เลิศเนาะพี่น้องเนาะแต่เข้าเจ้าดูเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ บางทีเข้าเจ้ามาปู อันนี้นั่ง ได้บรรยากาศมากเลยนะคะ เออ นี่นะคะ เดี๋ยวเฮาสิได้ย่าง เดี๋ยวจุนก็สิได้ย่าง ไปขึ้นเรือนะคะ เรือก็เหมือนเรือข้ามฝั่งคล้ายๆจะเป็นแต่ไม่เล็กเหมือนบ้านเราจะเป็นเรือเหมือนเรือเฟอร์รี่นะคะพี่น้องค่ะ เบิ่ง บรรยากาศพี่น้องเอ้ย นะคะ มาเด้อพี่น้องผู้ใดอยากมาก็มา อันนั้นจะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ ข้างบน บ้านเฮาสิบ่มีชายหาดแบบจั่งซี้นะคะ พี่น้อง แม่น้ำเจ้าพระยาจั่งซี้นะคะ แต่จะเป็นคล้ายๆกับแม่น้ำโขงนะคะ พี่น้องแม่น้ำโขงเวลาน้ำลงก็สิเห็นทรายคล้ายๆทะเลนะคะ พี่น้องคะอาจจะเป็นเหมือนทะเลนะคะ พี่น้องคะ เออ เวลาแดดๆร้อนๆคนก็สิมักมาอาบแดดอยู่หม้องนี้นะคะ พี่น้องอาบแดดอยู่หม้องนี้ กินรับลมชมวิวอยู่หม้องนี้ฝั่งทางนี้ เพราะว่าตรงนี้จะเป็น หาดนะคะคล้ายๆว่าหาด คนมาเสาร์อาทิตย์คนก็สิมานั่งหลาย ข้างหลังนี่ก็สิเป็นพวกสระว่ายน้ำนะคะ พวกสระว่ายน้ำพวกคาเฟ่จังซี้นะคะพี่น้องคะ ที่ยุโรปตอนนี้ก็คือแบบว่า4 ทุ่ม แดดก็ยังบ่ลงอยู่พี่น้องค่ะ เบิ่ง นะคะ คล้ายๆว่าแม่น้ำโขงล่ะทาง มุกดาหารทางนครพนมจั่งซี้นะคะก็สิมีชายหาดคือกันแบบจั่งซี้นะคะ บรรยากาศดีนะคะ แต่ถ้าใครจะไปทะเลใหญ่ก็ไปเนเธอร์แลนด์นะคะ หรือก็จะไป ด้านล่างของเบลเยียมนะคะ พี่น้องคะ เออ เลิศ คุณแฟนค่ะ นะคะ เจ้าก็มาปิกนงปิกนิกกันค่ะ กินข้าวนาริมหาดจั่งซี้นะคะพี่น้อง ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปขึ้นเรือกันนะคะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวบรรยากาศบนเรือจะถ่ายให้ดู แล้วก็จะปิดคลิปที่บนเรือเลยนะคะ ถึงฝั่งด้านนู้นนะคะ ก็จะปิดคลิปให้ดูนะคะ พี่น้องค่ะ มาขึ้นเรือกันนะคะ พี่น้อง ขึ้นเรือข้ามฝั่งนะคะ ข้ามฝั่งไปทางแม่น้ำฝั่งทางฝั่งธน <laughs> นะคะ ว้าว มาแล้วนะคะ เป็นที่นั่งนะคะพี่น้อง เห็นนะโกอ่ะโอเค ฮะ นี่นะคะ มีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ มีข้างบนเดี๋ยวจะขึ้นไปข้างบนนี่นะคะพี่น้องคะฮอดฝั่งเลยแล้วนะคะถึงฝั่งแล้วนะคะเราอยู่ ฝั่งของซิตี้นะคะพี่น้องเห็นบ่ ข้างหลังนะคะ คลิปนี้ไม่มีอย่างไรนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะเดี๋ยวเราจะลงเรือแล้วนะคะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะพี่น้องคะไปแล้วนะคะพี่น้องคะเจอกันคลิปหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย